วิเคราะห์ฟุตบอลเพื่อการลงทุนโดยเซียนบูมบอลเต็งหากคุณเป็นนักลงทุนตัวจริง กดติดตามไว้ได้เลยครับ
วิเคราะห์ฟุตบอลเพื่อการลงทุนประจำวันพฤหัสที่ 19 มิถุนายน 2568 นะครับ วันนี้เรายังคงอยู่กันกับฟุตบอลฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพยาวๆ 4 คู่กันเลยนะฮะ ซึ่งก่อนอื่นครับ ขออนุญาตไปเช็คกันบ้านเมื่อวานสักนิดนึงนะฮะผมตามธรรมเนียมนะครับ ตัวแรกครับผมให้อยู่รองวีดัตราคา 3.25 นะครับ จบแมนซิตี้ชนะ 2-0 นะฮะ ตัวนี้กินเต็มนะครับ ตัวที่2นะครับผมมาดริดเสมอกับอัลฮิลาล1-1นะครับ อันนี้โดนทั้ง2บินนะ ผมให้อยู่ต่อมาดริด 1.5 กับเน้นสกอร์สูง 3.25 นะครับ ตัวที่3นะครับผมอยู่รองปาชูก้านะครับผมจบ 1-2 นะเป็นซาลซ์บุกชนะ อันนี้โดนไป แล้วก็ตัวสุดท้ายปิดท้ายครับผมให้อยู่ต่อยูเว่2ลูกนะครับผมก็จบที่ยูเว่ถล่มยับยับเลยนะฮะ 5-0 6-0 นะครับตามนี้เลยนะครับ ก็ผลงานโดยรวมอาจจะยังไม่ค่อยเข้าตานะพอเริ่มกลับมาลงช่องหลักนะครับไม่รู้เป็นอะไรดวงไม่ค่อยถูกโฉลกเลยไอตอนลงช่องสำรองนี่แหมเข้าจ้างทุกวันเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ขอปรับกลยุทธ์นิดนึงแล้วกันในการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ4คู่ในวันนี้นะครับผมก็ปรากฏบนหน้าจอของคุณแล้ว แต่ว่า 3 คู่ที่จะใช้จัดกิจกรรมทายผลสกอร์นะครับผมขอเป็นคู่ที่ไม่เตะสายเกินไปแล้วกันเนาะเดี๋ยวมันจะลุ้นเหนื่อยไปหน่อยนะครับเป็นพามาลัสกับอัลไอลีครับผม5ทุ่มตรงอินเตอร์ไมอามี่กับ FC ปอร์โตเวลาตี 2ตรง และซีแอตเทิลกับทางด้านของแอตเลติโกมาดริดเวลาตี 5ตรงนะครับ3คู่นี้ทายสกอร์ถูกหมดรับไปเลยครับ 10,000 บาทสำหรับ VIP นะครับผมถ้าบุคคลทั่วไปเอาไป 3,000 บาทพอนะฮะส่วนคู่หลักคู่ปลอบใจวันนี้เป็นอินเตอร์ไมอามี่กับ FC ปอร์โตนะขอดูเมสซี่สักหน่อยนะครับ100 บาทสำหรับขาจรครับและ300 บาทสำหรับ VIP เพื่อนๆคนไหนครับยังไม่ได้สมัคร VIP ครับสามารถทักมาสอบถามหลังไมค์ได้เลยนะครับทาง LINE @บอม88นะครับรวมถึงใครที่อยากจะมีเว็บไซต์ลงทุนด้านกีฬาสักเว็บหนึ่งครับที่ไว้ใจได้นะฮะผมการเงินคล่องตัวฝากถอนรวดเร็วอะไรแบบนี้นะครับผมทักมาให้ผมดูแลคุณได้นะครับ LINE @บอม88จบเลยที่เดียวเท่านั้นนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนี้ครับฝากเพื่อนๆกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานสักหน่อยนะครับตอนนี้ 20,000 sub แล้วนะยังไงกราบขอบพระคุณมากๆขอก้าวไปสู่ 30,000 sub พร้อมๆกันนะครับทุกคนครับนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลฟุตบอลวันนี้ทั้ง4คู่กันสัญญาว่าวันนี้จะแก้ตัวให้ดีที่สุดนะครับข้อมูลถือว่าโอเคอยู่นะฮะอ่ะลุยครับ
คู่แรกรอบ 5 ทุ่มครับ เราไปกันที่กลุ่ม A นะครับผม วันนี้เป็นการเจอกันระหว่างพาเมลัสนะครับ ตัวแทนจากบราซิล แล้วก็อัลอาลีครับผม ตัวแทนจากประเทศอียิปต์นะครับก็น่าจะสนุกอยู่เหมือนกันนะครับ โดยทางฝั่งของพาเมรัสนะครับผมเพิ่งจะเสมอไปกับ FC ปอร์โต้0-0นะครับผมก็ให้ฟอร์มรับที่เหนียวแน่นครับ เกมรุกเกมรับถือว่า balance ดีมากนะครับผมแต่ว่าไม่ชนะเท่านั้นเอง ขณะที่อัลอาลีครับผมก็จบ 0-0 เหมือนกันกับอินเตอร์ไมอามี่นะครับผมและนักเตะก็มีบาดเจ็บเพิ่มมาด้วยอย่างทางด้านของเอแมมอัสโชนะครับผมทำให้เกมรุกอาจจะอ่อนลงหน่อยเดี๋ยวต้องรอดูกันว่าวันนี้จะไหวหรือเปล่านะครับเจอกัน 2 ครั้งหลังสุดครับผมพาเมรัสชนะ 1 แล้วก็เสมอ 1 นะครับผมยังไม่เคยแพ้อัลอาลีเลยครับซึ่งการเจอกันก็เจอกันในรายการฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพนี่แหละแต่เป็นปี 2021 แล้วก็ 2022 นะครับฟอร์มช่วงหลังครับ 5 นัดหลังสุดครับ พาเมรัสชนะ 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 1 นะครับผม ยิงประตูได้เฉลี่ยนัดละ 2 ลูกครับ เสียประตูนัดละ 0.8 ลูกโดยประมาณนะครับ ก็ถือว่าเกมรับเหนียวแน่นดีครับ ส่วนอัลอาลีครับชนะ 3 เสมอ 2 นะครับ จาก 5 นัดหลังสุด ยิงเฉลี่ยนัดละ 2 ลูกเหมือนกัน แล้วก็เสียเฉลี่ยนัดละ 0.4 ลูกครับ โอ้เหนียวใช้ได้อีกทีมหนึ่งกันนะครับเนี่ย ส่วนสภาพความพร้อมนะครับของทีมในวันนี้คร่าวๆนะครับ พาเมรัสของโค้ชอาเบลเฟเรรานะฮะก็จะใช้ 4-2-3-1 สลับกับ 3-4-3 ครับมีความยืดหยุ่นทั้งเกมรุกและเกมรับนะครับจุดเด่นเลยคือมีเกมแดนกลางที่แข็งแกร่งครับเกมสวนกลับเร็วนะฮะผมโดยใช้นักเตะบราซิเลียนอย่างพวกเอสเตวาลวิกเตอร์โรเก้ฟิลิเป้แอนเดอร์สันอะไรพวกนี้นะครับผมคอยสร้างจังหวะแล้วก็ เล่นเกมด้วย speed ที่เร็วเวลาสวนกลับครับถือว่ามีประสิทธิภาพเยอะนะครับผมแต่ว่าแม้จะยิงเยอะจริงๆเนี่ยก็เฉลี่ยแล้วเนี่ยก็ยังถือว่าแหมบางนัดนี่อาจจะไม่ยิงเลยก็มีเหมือนกันนะครับคือว่าเป็นนัดๆไปนะฮะส่วนอัลอาลีครับของโคเซ่ริเบโรนะครับผม 4-2-3-1 นะครับเน้น pressing หนักจังหวะสวนกลับไวนะครับผมแต่วันนี้ขาดทางด้านของเอมัมอัชโชไปอย่างที่บอกเกมรุกน่าจะเป็นห่วงเหมือนกันนะครับผมแต่เกมรับเนี่ยได้รับเสียงชมมามากครับว่าเหนียวแน่นจะจัดเลยนะครับผมก็แล้วก็เขาเรียกว่าเอากองหน้าของคู่แข่งได้อยู่เลยทีเดียวซึ่งคู่นี้บอกเลยครับถ้าดูตามแนวการเล่นดูตามปรัชญาการเล่นของทั้งสองทีมโอกาสออกสกอร์ต่ำถือว่าสูงมากๆนะครับแต่ถึงที่สุดเนี่ยผลแพ้ชนะเนี่ยผมก็ยังมองว่าเอียงไปทางฝั่งทีมตัวแทนจากบราซิลอยู่ดีนะครับเนื่องจากว่าพาเมรัสเองเนี่ยมีคุณภาพนักเตะที่ดีกว่าขณะที่อัลอาลีเนี่ยคือตั้งรับอย่างเดียวครับรอสวนกลับซึ่งเกมสวนกลับเนี่ยก็วันนี้เชื่อว่าประสิทธิภาพก็น่าจะลดทอนไปเยอะนะครับจากการขาดกองหน้าตัวหลักไปดังนั้นวันนี้เนี่ยไม่เสมอก็แพ้นะฮะแต่ทีมที่แบบตั้งรับแล้วรอโดนอย่างเดียวแบบเนี้ยผมขอไม่เลือกลงทุนนะผมมองว่าทางด้านของพาเมรัสดูแล้วน่าลงทุนกว่าเยอะนะครับเลยเปิดต่อมาที่พาเมรัสครับต่อ 0.75 นะครับสกอร์สูงต่ำ 2.5 นะฮะผมว่าพาเมรัสชนะเฉือนนะแล้วก็เชื่อว่าน่าจะเก็บ clean sheet ได้ด้วยนะครับอัลอาลีตั้งรับอย่างเดียวไม่น่าจะยิงได้นะครับก็คู่นี้ขออยู่ต่อพาเมรัสราคา 0.75 พุ่งด้วยสกอร์ต่ำ 2.5 ไปนะครับคู่นี้ขอให้ความสำคัญของทั้ง2บินพอๆกันนะครับ ส่วนคู่ที่2ครับรอบตี2ตรงกลุ่มเดียวกันเลยนะครับผมเป็นอินเตอร์ไมอามี่ครับวันนี้จะเจอกับ FC ปอร์โต้นะครับผมอ่ะแมตช์แรกครับผลของทั้ง2ทีมเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับก็คือเสมอ 0-0 นะครับทางด้านของอินเตอร์ไมอามี่เนี่ยเสมอกับอัลอาลีส่วน FC ปอร์โต้เนี่ยเสมอมากับพาเมรัสนะครับและวันนี้ก็จะเป็นการเจอกันครั้งแรกของทั้ง2ทีมอีกด้วยนะฮะโดยฟอร์มของทั้งฝั่งอินเตอร์ไมอามี่นะครับผม10นัดหลังสุดรวมทุกรายการครับค่าเฉลี่ยการยิงประตูอยู่ที่นัดละ 2.4 ลูกนะครับแล้วก็โดนอยู่ที่นัดละประมาณ 2.1 ลูกครับมีโอกาสยิงตรงกรอบทั้งหมดเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ 4.4 ครั้งต่อเกมก็แต่ภาพรวมคือเป็นทีมที่แบบแลกหมัดนะครับสายแลกหมัดครับยิงเยอะแล้วก็เสียเยอะนะครับผม ส่วนปอร์โต้ครับยิงเฉลี่ยอยู่ที่นัดละ 1.6 ประตูต่อเกมครับเสียอยู่ที่นัดละ 1.1 ประตูต่อเกมนะครับผมครองบอลเฉลี่ย 61% โอกาสยิงตรงกรอบ 4.8 ครั้งต่อเกมนะครับผมเท่ากับว่าปอร์โต้เนี่ยมีสถิติที่โดยรวมดูดีกว่าแล้วก็ค่อนข้างจะรัดกุมมากกว่าทางด้านของอินเตอร์ไมอามี่นะครับสถิติ over 2.5 ครับผมของไมอามี่เนี่ย8จาก10 นัดส่วนปอร์โต้เนี่ย6จาก10 นัดนะครับก็ออกแนวสูงอะว่าง่ายๆนะฮะทางฝั่งของอินเตอร์ไมอามี่ครับผมฮาเวียร์ มัสเคราโนเป็นโค้ชนะครับผม 4-4-2 ครับไม่ก็ 4-2-3-1 ครับยืดหยุ่นกันไปเน้นเกมรุกครับแน่นอนครับตัวเดินเกมคือเลียโนเลเมสซี่นะครับผมตามด้วยหลุยส์ ซัวเรสแล้วก็เซอร์กิโอ บุสเกตที่แมตช์ที่แล้วเล่นอย่างดีเลยครับตัวหลักพร้อมลงทั้งหมดนะฮะ3ตัวที่ว่ามารวมถึงจอร์ดี้อัลบ้าที่คาดว่าจะหายจากการบาดเจ็บลงสนามในวันนี้ด้วยแล้วก็ผู้รักษาประตูอุสตารีครับทำผลงานได้อย่างแข็งแกร่งหลังจากแมตช์ที่แล้วเซฟจุดโทษได้วันนี้ก็จะลงสนามอย่างต่อเนื่องนะครับส่วน FC ปอร์โต้ครับของโค้ชอาเซมี่ครับวันนี้น่าจะเป็น 3-4-2-1 นะโดยส่งทางด้านของคลาเดียรามอสเฝ้าเสาแทนดิโก้คอสตาที่บาดเจ็บนะครับส่วนแดนกลางก็ผสมกันครับทั้งไวก้าบาเลราลูคัสมูรานะครับรวมถึงวิเอรานะครับผมสนับสนุนเกมกองหน้าตัวหลักอย่างทางด้านของอาเกโฮวาที่ยิงไปแล้วถึง 19 ประตูในฤดูกาลนี้นะครับถือว่าเป็นกองหน้าที่ยิงเยอะเลยนะฮะก็แมตช์นี้มีแนวโน้มครับผมที่จะสู้กันที่แดนกลางค่อนข้างสูงนะครับแต่แน่นอนครับเชื่อว่าปอร์โต้ด้วยคุณภาพของบอลยุโรปน่าจะครองบอลได้มากกว่าเหมือนเดิมขณะที่อินเตอร์ไมอามี่ครับจะเน้นตั้งรับและรอสวนกลับโดยใช้นักเตะมากประสบการณ์อย่างเมสซี่และโซเรสเนี่ยเป็นตัวทำเกมนะครับฟอร์มแนวรับของทั้งสองทีมดูแล้วเนี่ยช่วงหลังเนี่ยเหนียวแน่นพูดถึงผู้รักษาประตูนะแต่ก็ยังเสียประตูเยอะอยู่ดีนะครับโอกาสเกิดประตูเนี่ยมีสูงด้วยกันทั้งคู่ครับหากใครทำเกมแดนกลางได้เหนือกว่าแล้วก็เอาตรงๆนะอินเตอร์ไมอามี่ก็มีโอกาสที่จะยิงใส่ FC ปอร์โต้ได้เช่นกันนะครับผมขณะที่ปอร์โต้ผมเชื่อว่าวันนี้ยังไงยิงใส่ไมอามี่ได้แน่นอนขั้นต่ำคือ1ลูกนะครับดังนั้นดูแล้วเนี่ยสกอร์สูงเป็นอะไรที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้มากที่สุดสำหรับคู่นี้นะฮะโดยอัตราต่อรองคู่นี้ครับเปิดมา FC ปอร์โต้ต่อ 0.75 ครับพ่วงด้วยสกอร์สูง 2.75 นะฮะคู่นี้ผมมองว่ามีโอกาสนะที่อินเตอร์ไมอามี่จะสามารถยันเสมอกับปอร์โต้ได้นะครับและเชื่อว่าน่าจะเสมอแบบมีสกอร์กันด้วยนะครับผมเชื่อว่าโดยความที่เตะในประเทศอเมริกาด้วยครับมันมีความได้เปรียบในเรื่องสภาพอากาศเรื่องถึง เสียงเชียร์กองเชียร์ด้วยนะครับคู่นี้ขอฝากไว้นะถ้าเมสซี่ลงนะครับผมขออยู่เลือกรองทางฝั่งอินเตอร์ไมอามี่ฮะราคาครึ่งควบลูกนะครับผมเชื่อว่าไม่ชนะหรอกแต่จบเสมอได้และสกอร์สูง 2.75 อันนี้เน้นเป็นพิเศษเพราะเชื่อว่าน่าจะยิงกันได้ทั้ง2ฝ่ายนะครับดูแล้วสกอร์สูงน่าจะมาสรุปคู่นี้ขอเน้นไปที่สูง 2.75 และหย่อนอินเตอร์ไมอามี่แบบเบาๆนะครับอยู่ที่ 0.75 ครับ คู่ที่ 3 ครับเป็นกลุ่ม B ครับเตะช่วงเช้ามืดเวลาตี 5ตรงครับเป็นทางด้านของซีแอตเทิลซาวเดอร์ครับวันนี้จะเจอกับแอตเลติโกมาดริดนะครับซึ่งในนัดแรกของทั้งคู่เนี่ยก็แพ้ด้วยกันมาทั้งคู่นะครับทางฝั่งของซีแอตเทิลเนี่ยแพ้โบตาโฟโก้ 1-2 ครับ ขณะที่แอตมาดริดเนี่ยแพ้ให้กับทางด้านของเปแอสเชแบบยับเยินมากๆนะฮะ0-4 วันนี้เป็นการเจอกันครั้งแรกของทั้งคู่นะครับไม่มี head to head เนี่ยคอยเป็นสถิติเก็บไว้นะผลงาน 5 นัดหลังสุดครับของซีแอตเทิลนะครับชนะ2ชนะ 3 แพ้ 2 นะครับยิงเฉลี่ยนัดละ 1.75 ลูกเสียประตูเฉลี่ยนัดละ 1.46 ลูกครับแล้วก็ค่าเฉลี่ย over 2.5 อยู่ที่ 66.7% ขณะที่แอตมาดริดครับชนะ 4 แพ้ 1 ใน 5 นัดหลังสุดนะครับยิงเฉลี่ยนัดละ 2.02 ลูกเสียประตูเฉลี่ยนัดละ 0.96 ประตูต่อเกมครับแล้วก็เรทเฉลี่ย over 2.5 อยู่ที่ 55% นะครับถ้าดูจากทรงตรงนี้แอตมาดริดมีเกมรุกที่ดีกว่าขณะที่เกมรับนี่เหนียวแน่นกว่าแบบมากๆอย่างชัดเจนนะครับก็เรียกได้ว่า น่าจะเป็นบอลที่ต่างชั้นกันประมาณนึงนะถ้าเทียบกับฟอร์มจริงๆนะครับส่วนสภาพความพร้อมวันนี้ครับทางฝั่งของซีแอตเทิลนะครับโค้ชมิดครับน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะเน้นคุมกลางเป็นหลักนะครับผมแล้วก็อาศัยเกมสวนกลับอันนี้เล่นในบ้านนะครับผมก็เป็นทีมที่มี speed เกมรุกรวดเร็วนะครับผมเอาตรงๆในซีแอตเทิลนี่บอลเกมรุกจ๋ายิ่งกว่าอินเตอร์ไมอามี่ซะอีกนะครับแต่วันนี้จะไม่มีจอร์แดนมอริสครับเจ็บ hamstring แล้วก็กองหลังตัวหลักอย่างใหญ่มากโกเมสนะครับที่ยังไม่ฟิตพร้อมลงสนามนะครับก็แผนอาจจะปรับมาใช้กองกลาง2ตัวตรงกลางครับเพื่อเกมรับที่เหนียวแน่นมากขึ้นนะครับแล้วปล่อยให้เกมรุกเนี่ยออกไปเขาเรียกว่าเล่นได้อย่างแบบอิสระมากขึ้นนะฮะแต่ก็ต้องดูว่าจะไหวหรือเปล่านะเพราะว่าถ้าแผนนี้เล่นจริงๆเนี่ยคือเกมรุกมันต้องเก่งจริงๆนะฮะส่วนฝั่งของแอตมาดริดของเดียโก้ซิเมโอเน่ครับวันนี้ไม่ 4-4-2 ก็ 3-5-2 แหละเหมือนเดิมนะครับเน้นสไตล์ดุดันเกมรับเหนียวแน่นนะครับผมเล่นเกมรัดกุมเล่นเกมรุกเมื่อได้จังหวะที่แบบโอเคเท่านั้นนะครับแต่ว่ามีประสิทธิภาพขาดแค่เคมองลองเล่คนเดียวครับจากติดโทษแบนใบแดงนัดก่อนที่เจอกับเปแอสเชฟอร์มโดยรวมเนี่ยถือว่าเหนือชั้นกว่าทางฝั่งของซีแอตเทิลซาวเดอร์เยอะพอสมควรนะฮะก็เอาตรงๆซีแอตเทิลซาวเดอร์เนี่ยแน่นอนแหละตั้งรับรอสวนกลับครับแต่โดยธรรมชาติไม่ใช่ทีมที่เล่นเกมรับดีอะไรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เจอแอตมาดริดผมว่าน่าจะเหนื่อยและแลกกันหมัดต่อหมัดนะบอกตรงๆแอตมาดริดหมัดหนักกว่าเยอะนะครับผมซีแอตเทิลซาวเดอร์อาจจะดูเหมือนมีสถิติที่ดีแต่อย่าลืมว่าเขาเล่นในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์นะครับไม่ใช่ในลาลิก้าลีกอย่างแอตมาดริดนะฮะดังนั้นวันนี้แอตมาดริดดูแล้วดีกว่าแมตช์แรกแพ้มาเยอะด้วยวันนี้อาจจะต้องดึงฟอร์มเก่งกลับมาหน่อยนะครับผมเอาตรงๆไม่งั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้ารอบต่อไปนะครับแต่ถึงกระนั้นเองแอตมาดริดก็ยังเป็นทีมที่เล่นแบบเน้นผลสกอร์มากกว่ายิงโชว์เยอะนะครับดังนั้นวันนี้เชื่อว่าชนะแต่คงไม่ขาดลอยอะไรนะฮะอัตราต่อรองเปิดมาวันนี้ครับแอตมาดริดต่อ 1.5 ครับสกอร์สูงต่ำเปิดมา 3.0 ผมขอเลือกเป็นราคานี้ปลอดภัยที่สุดฝากไว้2บินเลยนะครับชัดๆเลยนะฮะอยู่รองซีแอตเทิลซาวเดอร์ราคา 1.5 เชื่อว่าแพ้ไม่ขาดและเชื่อว่ายิงแอตมาดริดไม่ได้ด้วยดังนั้นเนี่ยขอเน้นไปที่สกอร์ต่ำ 3.0 เป็นบินหลักเลยนะครับสำหรับคู่นี้ย้ำอีกทีครับเน้นต่ำ 3.0 แล้วก็อยู่รองซีแอตเทิลซาวเดอร์ราคา 1.5 สกอร์ที่คาดครับคิดว่าจบ 0-1 นะเป็นแอตมาดริดบุกมาเอาชนะได้นะครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับอยู่ในสายเดียวกันครับเตะช่วงเช้าเลยฮะเช้าแบบเช้าสายๆด้วยนะ8โมงตรงนะครับเป็นเปแอชแชร์ครับจะเจอกับทางด้านของโบตาโฟโกนะครับซึ่งทั้งคู่ก็ชนะมาด้วยกันทั้งคู่ในนัดแรกครับเปแอชแชร์นี่ชนะแอตมาดริด 4-0 เลยนะยับๆเลยส่วนโบตาโฟโกครับชนะซีแอตเทิลซาวเดอร์มา2-1นะครับแล้วก็ทั้งคู่เนี่ยไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับแมตช์นี้เป็นแมตช์แรกด้วยนะฮะโดยสภาพของทีมในวันนี้นะครับทางฝั่งของเปแอชแชร์ครับลุยส์เอนริเก้เนี่ยเชื่อว่านัดที่แล้วที่ไม่ได้ส่งเดมเบเล่ลงเนี่ยวันนี้น่าจะเก็บไว้ลงแน่นอนนะครับโดยรอบนี้เนี่ยทางด้านของแบรดดี้บาโคล่าไรมาสแล้วก็จัวเนี่ยอาจจะมีลุ้นได้ออกสตาร์เป็นตัวจริงด้วยนะครับในแผน 4-3-3 เหมือนเดิมนะครับผมแดนกลางนี่แน่นๆนะทั้งวิตินยารุยส์แล้วก็ทางด้านของนิสอาเมรีนะครับผมก็บอกตรงๆเลยนะมีแต่ของดีๆอ่ะทีมเนี้ยนะครับขุมกำลังครบไม่มีตัวเจ็บเลยนะครับผมด้านหน้าคมเกมกลางแน่นกองหลังเหนียวนะฮะระดับแชมป์ UCL นะครับส่วนโบตาโฟโก้ครับของเรนาโตไปว่าครับวันนี้นำโดยอีกอร์เคซุสครับโชว์ฝีเท้านะครับผมหลังจากที่ ชนะมาในแมตช์แรกนะครับแล้วก็จะเสริมทางด้านของคอเรียแล้วก็คาบราวอีกด้วยนะฮะแต่โดยรวมเอาตรงๆก็ยังสู้กับทางด้านของเปแอชแชร์ลำบากอยู่นะครับแต่ก็คงเน้นตั้งรับแล้วก็รอสวนกลับครับเน้นเกมรัดกุมไว้ก่อนนะครับผมในระบบ 4-2-3-1 อันนี้ตามการคาดการณ์นะฮะซึ่งดูจากแนวโน้มของเกมแล้วนะครับเปแอชแชร์เนี่ยมีเกมรุกที่ค่อนข้างจะคมกริบนะครับการสร้างสรรค์เกมถือว่าเหนือความคาดหมายตลอดเวลาในจังหวะเข้าทำนะครับผมโดยเฉพาะช่วงท้ายเกมที่แล้วนี่โอ้โหแหมบันเทิงมากนะฮะเกมนี้มีโอกาสที่จะแผลงฤทธิ์อยู่นะครับผมขณะที่โบตาโฟโกเองเนี่ยเป็นทีมใหญ่จากโซนอเมริกาใต้นะครับผมแต่เจอทีมยุโรปเนี่ยมักจะฝ่าเกมรับแน่นๆของทีมยุโรปไม่ค่อยได้นะครับแต่ถึงที่สุดก็ยังถือว่าเป็นทีมที่ดีทีมหนึ่งเลยนะครับมิติเกมครับที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นเปแอชแชร์ที่ครองบอลแล้วก็บุกหนักนะฮะใส่โบตาโฟโกตลอดทั้งเกมนะครับผมแล้วก็ด้วยความที่เกมรุกเนี่ยดีมากโอกาสที่จะสกอร์สูงเนี่ยค่อนข้างจะมีสูงเลยทีเดียวในความรู้สึกผมนะครับผมเพียงแต่อัตราต่อรองเนี่ยมันค่อนข้างจะดุดันสักหน่อยเพราะว่าวันนี้เนี่ยเรทเปิดมาเนี่ยทางด้านของเปแอชแชร์ต่ออยู่ที่ 2.0 เลยนะครับผมส่วนสกอร์สูงต่ำครับวันนี้เปิดมาเนี่ยอยู่ที่ 3.0 นะครับคือเหมือนกับว่าทางฝั่งของผู้สันทัดกรณีฝั่งนู้นมองว่าทางฝั่งของโบตาโฟโก้เนี่ยจะไม่สามารถทำประตูได้เลยนะเอาตรงๆแต่ถ้าให้ถามใจผมนะคือผมมองว่าวันนี้เปแอชแชร์เนี่ยน่าจะยิงแบบพอดีคำอ่ะ คงไม่ได้ยิงเยอะอะไรขนาดนั้นเพราะโบตาโฟโก้เองก็ไม่ใช่ทีมที่แบบว่าห่วยแตกอะไรแบบนั้นนะครับและที่สำคัญเกมสวนกลับเนี่ยถือว่าน่ากลัวอีกด้วยนะวันนี้ผมว่าเปแอชแชร์เนี่ยมาเปิดเกมรุกข้อใส่แต่ว่าก็มีโอกาสที่จะโดนโบตาโฟโก้ยิงประตูใส่คืนได้เหมือนกันนะครับเอาไปว่าคู่นี้เนี่ยผมมองว่าโบตาโฟโก้ยิงเปแอชแชร์ได้ลูกนึงนะส่วนเปแอชแชร์เนี่ยยิงโบตาโฟโก้กี่ลูกเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสกอร์สูง 3.0 เนี่ยเป็นอะไรที่น่าลงทุนก่อนเลย 1 บินนะครับผมค่อนข้างน่าลงทุนมากๆด้วยนะครับส่วนถ้าเชียร์ฝั่งไหนซ้ายหรือขวายังมองว่าเปแชร์ก็ยังมีภาษีที่ดีกว่าเปิดมา 2.0 เนี่ยผมว่ายังไงซักก็ยังน่าจะชนะด้วยสกอร์ผลต่าง 2.0 ได้อยู่เป็นขั้นต่ำนะครับสกอร์ที่คาดเนี่ยน่าจะ 3-1 4-2 4-1 อะไรลักษณะนี้นะผมมองแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ขออยู่ที่สกอร์สูง 3.0 เป็นบินหลักนำไปก่อนเลยแล้วก็เชียร์ทางด้านของเปแชร์แบบเบาๆในราคา 2.0 นะครับเรียบร้อยครบถ้วนนะครับวันนี้4คู่จัดไปทั้งอัตราต่อรองแล้วก็สกอร์สูงต่ำเลยนะครับตัวแรกครับผมให้อยู่ต่อพาเมรัสราคา 2.75 แล้วก็สกอร์ต่ำ 2.5 นะครับน่าจะชนะแบบฉิวเฉียดเฉือนๆนะฮะคู่ที่2นะครับผมให้อยู่รองทางด้านของอินเตอร์ไมอามี่นะครับราคา 0.75 แล้วก็เน้นหนักไปที่สกอร์สูงนะครับ 2.75 นะฮะคู่ที่3ครับให้อยู่รองซีแอตเทิลนะครับราคา 1.5 ครับแล้วก็เน้นไปที่สกอร์ต่ำ 3.0 เป็นหลักนะน่าจะแบบยิงกันไม่เยอะครับและคู่ที่4ครับผมต่อปารีสนะครับหรือว่าเปแชร์ครับราคา 2.0 แล้วก็เน้นสกอร์สูงไปที่ 3.0 ด้วยนะครับน่าจะยิงกันเยอะถล่มทลายทั้ง2ทีมเลยนะครับวันนี้4คู่8บินครับยังไงก็ลองฟังวิเคราะห์วิจารณ์แล้วก็ลองเลือกจิ้มได้ตามสบายเลยนะครับวันนี้3คู่ย้ำอีกทีที่เราใช้จากกิจกรรมกันนะครับเป็นรอบ5ทุ่มพาเมรัสกับอัลอาลีตี2ตรงอินเตอร์ไมอามี่กับเอฟซีปอร์โตแล้วก็5ทุ่มตรงตี5ตรงนะครับซีแอตเทิลซาวเดอร์กับแอตเลติโกมาดริดนะครับคู่หลักคู่ปลอบใจวันนี้ไปดูเมสซี่กันนะเป็นอินเตอร์ไมอามี่กับเอฟซีปอร์โตรอบตี2ตรงนะครับก็ร่วมสนุกกันได้เลยนะเพื่อนๆครับทายผลสกอร์กันได้ใครอยากสมัคร VIP ลุ้นเงินหมื่นทุกวันทักมาหลังไมค์ LINE @ball88 ใครอยากได้ทีเด็ดดีๆรวมถึงอยากได้เว็บไซต์ลงทุนทางด้านกีฬาดีๆสักเว็บหนึ่งนะครับผมเอาไว้ จิ้มๆเบาๆอะไรอย่างเงี้ยก็ทักมาหลังไมค์ได้เช่นกันที่ LINE @ball88 นะครับให้เซียนบูมบอลเต็งดูแลพี่ๆน้องๆกันได้นะครับสุดท้ายนี้อย่าลืมครับใครเพิ่งเข้ามาครั้งแรกกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานซะหน่อยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ